สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แหม่มนำเอาสรรพคุณของสละมาฝากทุกคนกันค่ะ สละเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมาย เช่นวิตามินซี โพแทสเซียม เบต้าแคโรทีน เหล็ก ไฟเบอร์ สละกินให้พอดีแล้วจะรู้ว่าดีต่อสุขภาพกว่าที่คิด นอกจากความหวานหอมอร่อยแล้ว สละยังเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ไม่แพ้ผลไม้ชนิดอื่นเลยทีเดียว ช่วยแก้อาการกระหายน้ำและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย สละเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ป้องกันอาการตาบอดกลางคืน ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง สละเป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือควบคุมน้ำหนัก แม้ว่าสละจะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง การรับประทานสละในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลให้เกิดอาการท้องอืด ท้องผูก หรือส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารได้ ดังนั้นจึงควรรับประทานสละในปริมาณที่พอเหมาะเท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ